แตกตื่นซุปตาร์สาวไทย ตัดผมสั้น เปลี่ยนลุคเท่ เฉิดฉายกลางมิลานแฟชั่นวีค เป็นที่ทราบกันดีว่าซุปตาร์สาวไทย ใหม่ ดาวิกา โฮร์เน่ ได้รับเชิญให้บินไปร่วมงาน มิลานแฟชั่นโชว์วีค ประเทศอิตาลีในฐานะ Friend of the Gucci และแน่นอนว่าในฐานะลูกรักกุชชี่ สาวใหม่ก็สวยจัดหนักจัดเต็ม สวยเป๊ะปังตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่ที่ฮือฮาไปกว่านั้นกับลุคใหม่ของเธอที่ปรากฏด้วยสไตล์ผมสั้นสุดเท่สุดเก๋ นั่ง front range เข้าชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันล่าสุด กุชชี่ ทเวนเบิร์ด ซีซั่น ยี่สิบสาม ทั้งนี้ยังได้กระทบไหล่คนดังมากมาย อาทิ ไอยู นักร้องสาวชื่อดังจากเกาหลีใต้ รวมถึงนักแสดงสาวเจสสิก้า รวมถึง อเลสซานโดร มิเคเล ครีเอทีฟไดเรคเตอร์ของกุชชี่